การเกิดขึ้นแห่งโสดาปัตติมรรควิถีของติกขบุคคลมีดังนี้คือ พระโยคี บุคคลที่กำลังปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอยู่นั้น ก่อนที่จะบรรลุมรรคผลและนิพพานนั้น ต้องได้เห็นพระไตรลักษณ์โดยชัดเจนอย่างสูงสุด และในขณะนั้นภวังค์ไหวได้เกิดขึ้นสองขณะ ชื่อว่าภวังคจรณะ และภวังคุ ปัจเฉทะ แล้วก็ดับลงต่อจากนั้น มโนทวาราวัชนะจิตก็เกิดขึ้น รับสภาพรูปหรือนามแล้วดับลง ในลำดับนั้น มหากุศลญาณสัมปยุตชาวนะจิตสี่ดวง ดวงใดดวงหนึ่งเกิดขึ้นสามขณะ ในสามขณะนั้น อุปจาระและอนุโลม รับอารมณ์ที่เป็นรูปหรือนามแล้วก็ดับลง ส่วนโคตรภูนั้น รับพระนิพพานเป็นอารมณ์ โดยฐานะเป็นอาวัชนะของโสดาปัตติมัคคจิต และทำลายเชื้อชาติปุถุชนแล้วก็ดับลง ต่อจากนั้น โสดาปัตติมัคคจิตที่เกิดขึ้นหนึ่งขณะ รับพระนิพพานเป็นอารมณ์ พร้อมกับปหานทิฏฐิและวิกิจจิตฉา โดยไม่มีเหลือแล้วก็ดับลง ต่อจากนั้น โสดาบันปฏิผลจิตก็เกิดขึ้นสามขณะ รับพระนิพพานเป็นอารมณ์ แล้วก็ดับลง ต่อจากนั้นภวังคจิตก็เกิดขึ้น และมโนทวารา วิถีที่มีมหากุศลญาณสัมปยุตตชาวนะจิตดวงใดดวงหนึ่งย่อมเกิดขึ้น ทำหน้าที่โดยฐานะเป็นปัจจเวกขณวิถี กล่าวคือทำหน้าที่พิจารณามรรคผล นิพพาน กิเลสที่ละได้แล้ว และกิเลสที่ยังเหลืออยู่ เกิดขึ้นหลายรอบตามสมควรต่อไป
เดี๋ยวคุยกันในการเกิดขึ้นของโสดาปัตติมัคควิถี นิดหนึ่งก่อนค่ะ การเกิดขึ้นของโสดาปัตติมัคควิถีเนี่ยนะคะ ท่านก็อธิบายเอาไว้นะ นั่นรูปแบบของวิถีจิตเนาะที่เราเรียนกันไปอะนะ ท่านบอกว่าบุคคลที่ จะเป็นพระอริยบุคคลชั้นต้นได้เนี่ยนะคะ บุคคลที่กำลังปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอยู่นั้นก็มุ่งหมายถึงบุคคลที่นำเอารูปนามมาเป็นอารมณ์ โดยการเอา ฐานทั้งสี่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่นั่นแหละนะคะ ก่อนที่จะบรรลุมรรคผลและนิพพานต้องได้เห็นไตรลักษณ์โดยชัดเจนอย่างสูงสุด ประโยคนี้เนี่ยมันอยู่ที่ญาณสิบสองนะ ปริอุนุนั่นนะคะตรงนุนั่นแหละนะสูงสุดอยู่ตรงนี้
สูงสุดญาณสิบสองใช่ไหม
ชัดเจนตรงเนี้ยชัดเจนสูงสุดเนี่ยตรงนุนะ
ครับ ครับ
ท่านบอกว่า เห็น พระไตรลักษณ์โดยชัดเจนอย่างสูงสุดฉะนั้นจะต้องเห็นนามเนี่ยเป็นไตรลักษณ์สูงสุดเลย เห็นโสมนัสอะค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าเรายกตัวอย่างบนที่ที่เราได้พูดกันไปอะนะ
ครับครับครับ
ในส่วนตรงนี้เนี่ยท่านไม่ได้บอกว่าเห็นนิพพานเป็นไตรลักษณ์สูงสุดท่านไม่ได้พูดท่านบอกว่าเห็น
เห็น แค่กาม
เห็นพระไตรลักษณ์โดยชัดเจนอย่างสูงสุดอันนี้ต้องมาถึงแค่ญาณสิบสองญาณสิบสองเนี่ยลำดับที่สิบสองเนี่ยสูงสุดแล้ว ขณะนั้นภวังค์ไหว ได้เกิดขึ้นสองขณะชื่อว่าภวังคจรณะภวังคปัจเฉทะดับลงต่อจากนั้นมโนทวาราวชะอันนี้นี่รูปแบบของวิถีจิตเนาะ
ครับครับครับ
รูปแบบวิถีจิตแล้วก็ดับลงจากนั้นมโนทวาราวจิตหนึ่งก็เกิดรับสภาพรูปหรือนามเห็นไหมรูปหรือนามอันนี้เรายกนามไง
ครับ
แล้วก็ดับลงลำดับนั้นมกุสามสี่ดวงใดดวงหนึ่งเกิดสามขณะในสามขณะนั้นก็คืออุปจาระและอนุโลมรับอารมณ์ที่เป็นนามแล้วก็ดับลงเรายกตัวอย่างตรงนี้
รูป อ๋อนามลง
รับอารมณ์ที่เป็นนามที่เป็นสมนัตนะคะแล้วก็ดับลงส่วนโคตรภู
ครับ
รับพระนิพพานเป็นอารมณ์อันนี้ท่านพูดถึงติกขบุคคลใช่ไหมล่ะติกขบุคคลก็คือปริไม่มีเข้าใจไหมปริไม่มี
ครับ ปริไม่มี
ในนี้ท่านจึงบอกว่ามีอุปจาระกับอนุโลมโคตรภูเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ส่วนโคตรภูนั้นรับพระนิพพานเป็นอารมณ์โดยฐานะที่เป็นอาวัชนะของโสดาปฏิมัคคจิตอ่าสังเกตนะมกุสามสี่ดวงใดดวงหนึ่ง นะคะที่ท่านพูดตรงนี้นะมกุสามสี่ดวงใดดวงหนึ่งที่ทำหน้าที่โคตรภูนั่นน่ะ ในขณะเนี้ยรับพระนิพพานเป็นอารมณ์เนี่ยรับในฐานะที่เป็น อาวัชนะก็คือเป็นตัวพิจารณา พิจารณาเสร็จแล้วก็ส่งต่อให้โสดาปฏิมัคคจิตโสดาปฏิมัคคจิตทำลายเชื้อชาติปุถุชนแล้วก็ดับลงตัวโคตรภูเนี่ยนะเขาทำหน้าที่อาวัชนะจิตเสร็จแล้วเขาก็ดับปุถุชนด้วยนะความเป็นปุถุชนเนี่ยเขาถูกดับโดยการที่โสดาปฏิมัคเกิดขึ้นมาต่อจากเขานะ
ครับ
สังเกตให้ดีว่ามอกูสามสี่มีพลังมหาศาลเลยนะคะ
ใช่ครับเสีย
สามารถทำให้การละกิเลสเกิดขึ้นมาได้ถ้าไม่มีมอกูสามสี่การละกิเลสจะเกิดขึ้นได้ไหมล่ะ ไม่ได้ถูกไหม ถ้าไม่มีมอกุสามสี่นะ ถ้าว่าโดยรวมอะตั้งแต่แรกเลย ถ้าไม่มีมอกุแปดเนี่ย ถามว่าการละกิเลสจะเกิดขึ้นได้ไหมล่ะ ไม่ได้ ถูกไหมคะ มันเกิดขึ้นไม่ได้อยู่แล้ว โสดาปฏิมัคคจิตเนี่ย ท่านบอกว่าเกิดหนึ่งขณะ เกิดแค่ขณะเดียว ทำลายภพชาติเหลือเต็มที่เจ็ดชาติ ทำลายภพชาติการเกิดอะ เต็มที่เองได้เหลือเจ็ดชาติ เป็นที่สุด คือก่อนหน้านั้นนับชาติไม่ได้อะ ตอนที่เป็นปุถุชนอะ เป็นการเวียนว่ายตายเกิดที่นับการตายการเกิดไม่ได้เลย แต่พอโสดาปฏิมัคคจิตเกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ย ละความเห็นผิด ละความสงสัยในพระรัตนตรัยเสียได้เนี่ย เพราะความเห็นผิดเนี่ย เพราะอะไรจึงแบบสำคัญมากเลย สักกายทิฏฐิเนี่ย ความเป็นตัวเป็นตนนี่ฝังนะ ฝังแน่นในจิตใจนะ มันเป็นสันตานะนะ มันเป็นอนุสัยนะ ทิฏฐินะ มันเป็นทิฏฐานุสัยใช่ไหม มันเป็นอนุสัย เพราะฉะนั้นการจะละทิฏฐิออกจากขันธสันดานได้เนี่ย มันเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าละได้ก็เท่ากับว่าอนุสัยตัวเนี้ย คือถ้าละตัวนี้ได้เนี่ย ทำให้การเวียนว่ายตายเกิดจบลงได้เยอะเลย อย่างเงี้ยเนาะ ถ้าใช้สำนวนนี้นะจบลงมากเลย เหลือเต็มที่เจ็ดชาติ เพราะว่าคำว่าทิฏฐิเนี่ย เรา เรานึกนะว่าความเห็นผิดตัวนี้มันทำให้ความเห็นผิดที่พิเศษเกิดขึ้นมาอีกมากเลยใช่ไหมคะ ความเห็นผิดที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิเป็นความเห็นผิดสามัญนะ แต่ความเห็นผิดที่พิเศษเนี่ยเป็นนัตถิกะทิฏฐิ อเหตุกะทิฏฐิ อกิริยทิฏฐินะ คือพวกที่นัตถิกะคือพวกที่ไม่เชื่อว่าผลมันจะมีจริงๆ เขาไม่เชื่อผล
อ๋อ
อเหตุกะพวกนี้เขาไม่เชื่อการทำเหตุแล้ว
ที่มีสามตัวเหรอ
เหตุมันจะเออเป็นสิ่งสำคัญเงี้ยเขาไม่เชื่อ
อ๋อ ใช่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 
แล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ
มีผลเกิดเกิดนู่น
ไม่เชื่อเรื่องทั้งเหตุและผลทั้งสองอย่างเลย
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าจะฆ่าก็ฆ่า
ตายให้หมดอะไรเงี้ยอ่าใช่เลย
ถ้าจะลักก็ลัก ก็คือไม่เชื่อผลไม่เชื่อเหตุไง
ใช่
ทำความชั่วสารพัดอย่างได้เลย พูดถึงว่าในสิ่งที่พวกนี้เนี่ย ความเห็นผิดเหล่านี้โดยมาก เอาไปทำความไม่ดีเบียดเบียน
ครับ ครับ
ความเห็นผิดสามอย่างที่พูดถึงเนี่ยเป็นความเห็นผิดที่พิเศษ ซึ่งเป็นทิฏฐิเจตสิก เพราะฉะนั้นถูกละเนี่ยภพชาติจึงน้อยลง ทิฏฐิเนี่ยโดนละนะ
ครับ
โดนละด้วยปัญญาที่อยู่ในโสดาปัตติมัคคจิตหนึ่งนะ เขาเป็นหนึ่งในองค์มรรคแปดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออ เห็นวิจิกิจฉาล่ะ ความสงสัยลังเลไม่มั่นคงไม่แน่ใจเนี่ย เขาขัดศรัทธานะ เขาเป็นตัวขวางศรัทธานะ
ศรัทธาอ่อน
วิจิกิจฉานะ
ใช่ครับ
สงสัยเมื่อไหร่เนี่ยลังเลใจเมื่อไหร่เนี่ยศรัทธาไม่เกิดนะคะคุณลองสงสัยว่าพระธรรมมีจริงไหมอย่างเงี้ยขวางเลยนะขัดทันทีเลย
ใช่ครับ ปัญญาทึบเลยครับ
ศรัทธาไม่เกิดค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าศรัทธาเกิดเมื่อไหร่เนี่ยเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อนำมาประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ยสามารถพ้นจากอบายได้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้อย่างเงี้ยนะถ้าเชื่ออย่างนี้ปั๊บเนี่ยวิจิกิจฉาไม่มา แล้ววิจิกิจฉาเนี่ยเขาทำให้ตกต่ำทั้งทิฏฐิวิจิกิจฉาพูดถึงเนี่ยสองตัวเนี่ยทำให้ชีวิตตกต่ำที่ตกต่ำหมายถึงว่าไปเกิดในอบายโดยมากเนาะไปเกิดในอบายภูมิโดยมาก ฉะนั้นเมื่อละสองอย่างนี้แล้วเนี่ย ภพชาติจึงสั้นลงโอ้ แสดงว่าสิ่งสองสิ่งนี้นะโอ้โห เป็นตัวที่ทำให้ภพชาติเนี่ยนับไม่ถ้วนพอตัวเองโดนละแค่นั้นเองอะ นับได้เลยว่าเหลือเจ็ดชาตินะอย่างเงี้ย
แล้วเขาบอกโสดานี่มันเหลือชาติเดียวเหรอครับโกลาโกละครับ
อันนั้นก็ฮะเป็นพระโสดาบันที่มีพลัง
อ๋อ ครับ
ก็พลังที่สะสมมาต่างกันเนาะ
ครับครับครับ
อ่าเหลือชาติเดียวก็มีใช่ไหม
ครับ
คือตั้งแต่ชาติที่สอง
ครับ
ถึงชาติที่หกใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เหลืออีกไม่กี่ชาติเองเนาะแต่เจ็ดชาตินี่ก็ถือว่าน้อยแล้วนะ
ครับ กรี๊ดแล้วครับ
<laughs> กรี๊ดละ
กรี๊ดแล้วครับ
อย่าไปกรี๊ดให้ใครได้ยินนะ
เอาคนเดียวไงกรี๊ดคนเดียวไง
ถ้าใครท่านที่ได้พระโสดาบันนี่ท่านไม่มานั่งกรี๊ดแล้ว
กรี๊ดแล้วครับ ครับ
นะ
โสดาบันนี่เหมือนใครครับกรี๊ดกรี๊ด
อันนี้เราก็พูดกันเนาะ แต่คือความดีใจไงพระโสดาบันเนี่ยแม้จะดีใจนะ
ครับเป็น นะ
แต่ท่านก็ไม่ ไม่ได้แสดงออกอย่างนี้นะ เป็นเรื่องขำขัน โอเค
เอา หนึ่งม่วงนะมากหนึ่งม่วงกว่านี้ไงครับรู้ว่า
ต่อ อ้าว ในเมื่อเป็นอย่างนี้นะ เรียกว่าพระโสดาปัตติมรรคจิตเกิดเนี่ยทำลายเชื้อชาติปุถุชน เชื้อชาติปุถุชนจึงเหลือเจ็บเต็มที่เจ็ดชาติแล้วกันนะ อย่างนี้นะ
ใช่ใช่
เชื้อชาติปุถุชนน่ะเหลือเต็มที่เจ็ดชาติ ต่อจากนั้นโสดาปัตติมรรคจิตเกิดหนึ่งขณะรับพระนิพพานเป็นอารมณ์พร้อมประหารทิฏฐิวิจิกิจฉา โดยไม่มีเหลือ แล้วก็ดับลง จริงๆแล้วต้องถามก่อนว่า ปัญญาระดับที่หนึ่งเนี่ยค่ะ
ครับ
ทิฏฐิกับวิจิกิจฉาเนี่ยมีกำลังไหม มีไหมคะ ทิฏฐิที่เป็นสักกายทิฏฐิอ่ะ ก็กับความสงสัยเนี่ย มีกำลังไหม
คือยังไงครับ
ปัญญาระดับที่หนึ่งอะค่ะ
ฮะ
พอพอเราได้ปัญญาระดับที่หนึ่งอะ ก็คือ
ไม่มีผลแล้วอาจารย์
ไม่มีผลแล้วนะแสดงว่าเริ่มเริ่มละแล้วนะเริ่มเริ่มทิ้ง
ไม่มีผลแล้ว ใช่มันละได้เลย ใช่ทิ้ง
เหมือนกับว่าเริ่มทิ้งทิฏฐิกับวิจิกิจฉา
เพราะวิจิกิจฉามันเราเอาศรัทธามาคุมด้วยครับมันเลยวิจิกิจฉาเลยหาย
ทิ้งละ คืออย่างนี้ ถ้าหากว่าทิฏฐิยังตามมาอยู่เนี่ย
ครับ
จะยังเห็นเป็นตัวตนอยู่นะ
ใช่ใช่
แต่ปรากฏว่าปัญญาระดับที่หนึ่งเนี่ย ไม่เห็นเป็นตัวตนแล้วไง
ไม่เห็นแล้ว ใช่ไม่มีแล้วครับ
แสดงว่าทิฏฐิเนี่ยโดนทิ้งละ
ครับ
คบกันมานาน <laughs> ถูกทิ้งสักที
ครับ เขาเขาเขาส่งเราถึงปลายทางแล้ว
อาจจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะเพราะว่าทิฏฐิกับวิจิกิจฉาเนี่ยเขาเป็นสังขารขันธ์นะ
ใช่ไหมฮะ ครับ ใช่ครับ
เขาเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนะ
ก็ต้องอาศัยเขาเนี่ยครับมาส่งเรา
อ่าใช่ไง
ใช่ใช่
อาจจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะแหมมีคุณเหมือนกันนะเนี่ยนะ
<laughs> มีคุณเหมือนกันเนี่ยเออเขามาส่งเรานะอะไรเงี้ย
แหมต้องระลึกถึงบุญคุณเขาหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วอะไรเงี้ยอ่าครับ
อ่าให้รู้ว่าปัญญาระดับที่หนึ่งเนี่ยก็ละแล้ว
ครับ
แต่มันละถึงที่สุดคือละเด็ดขาดอ่ะ
ครับ
ฉันจะไม่คบเธออีกต่อไปละ
สิบสามอ๋อสิบสี่
สิบสามคือสิบสามคือโคไง
อ๋อโคยังอยู่ในกามอ๋อใช่ครับ
อ่าโคยังละไม่ได้นะ
ใช่ครับ
โคยังละทิฏฐิวิจิกิจฉายังไม่ได้
ครับ
คือยังไม่ได้เด็ดขาดเป็นสมุจเฉทะเข้าใจไหม
อ๋อ
ยังเป็นตทังคะอยู่เลย
ครับ
เป็นตทังคะมาเรื่อย
ถ้าสิบสี่นี่มันขึ้นเป็นผลยังครับ
ๆมรรคจิต
เป็นมรรคอยู่เลยฮะ
มรรคญาณ
เอามรรคญาณ
อ่ามรรคญาณ
ครับ
ปัญญาที่ลำดับที่สิบสี่เนี่ยเป็นเป็นมรรคญาณละ เพราะว่าปัญญามาสมังคีกันตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่มารวมใช่
กับพวกพวกอ่ะ พวกอีกเจ็ดอ่ะ
มารวมกันตรงนี้
ก็เรียกว่ามรรคสมังคีใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า เป็นองค์มรรคแปด วิรตียังกลายเป็นนิยตะเลยอ่ะ นิยตะเอกโตอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
กลายมาเป็นนิยตะกับเขาตรงนี้ ก่อนนั้นนั้นเป็นอนิยตะมาตั้งนาน
ครับ
อ่า ทำไมทำมาตอนนี้ฉัน <laughs> ฉันมาช่วยพวกเธอ
มารวมกันแล้วครับ
นะให้ฉันเป็นนิยตะมั่งเถอะ
เป็นอริยมรรคสมังคีครับ
เอ่อ เอ่อ นิยตะเอกโต จำได้เนาะคำนี้เนาะ
ใช่ ใช่ครับ
เออ นะ เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะ วิจิกิจฉา ทิฏฐิวิจิกิจฉา ถูกละเด็ดขาดตรงที่ปัญญาระดับที่สิบสี่นะ
ครับ
ปัญญาระดับที่สิบสี่เป็นตัวละทิฏฐิวิจิกิจฉาเด็ดขาดเป็นสมุจเฉทะปหาน
เป็นสมุจเฉท